โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปคุยกับคุณหมอกันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวรอคุณติ๊กแป๊บเดียวครับกำลังมา
กิ๊ก
อะไร
ขอโทษทีมาช้าไปหน่อย
ทำไมอ่ะ
รถมันติด
ไปไหน
แล้วเราไปเขียนรูปตัวเราเองอ่ะเป็น portrait อ่ะ
เหรอ
ที่สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกอ่ะแล้วเราไปมาเนี่ยโหยตกใจเลยกิ๊ก
ทำไมเหรอ
นี่ดูรูปเราดิ นายไม่ตกใจเหรอ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมรูปเป็นเงี้ย
ก็นี่ไง เราอะนั่งอยู่เฉยๆใช่ป่ะ
อืม
artist ก็บอก artist
เออ
ก็เขียนรูปเราพอออกมาแล้วมาดูปุ๊บเฮ้ย
เออ
ไม่ได้เบี้ยวอย่างนี้
มันเบี้ยว
ก็นั่นน่ะสิมันเบี้ยวอย่างนี้
อยู่ ขยับหรือเปล่าตอนวาดขยับหรือเปล่า
ไม่ได้ขยับเลยนั่งนิ่งๆเลยพอเขียนมาบอกว่าเฮ้ยหน้าพี่เป็นอย่างนี้
แต่หน้าก็เหมือนนะ
ไม่มือจะเหมือนอะไรหรอกเนี่ยสงสัยจอประสาทตาเสื่อมกิ๊ก
เออ จอประสาทตาเสื่อมมีด้วยเหรอวะ
ก่อนนี้ไงอย่าไปถามหมอกันเลยวันนี้เรื่องจอประสาทตาเสื่อมเนี่ย
ดีเหมือนกันครับ
จะได้รู้สักทีว่าจริงๆไอ้คนเนี้ยเป็นยังไงอันนี้วางไว้นี่เลยดูมาเขียนดิ
ปะ เท่าไหร่เนี่ย
มันเบี้ยวขนาดนี้
เท่าไหร่เนี่ย
3,000
3,000 เหรอ
โอ้โห
ถามจริง
ให้ไป 5,000 แล้วไม่ทอนด้วยประสาทตาไม่อะไรประสาทเงินอีกด้วยดิโอ้โหซอยเสื่อมหมดเลย
เหรอ โอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคจอประสาทตาเสื่อมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีครับ
นายแพทย์เอกชัยภาคสุวรรณจักษุแพทย์
ผมไปไอ้นี่ครับคุณหมอไป วาดรูปครับแล้วก็มันคนเขียนนะมันวาดเบี้ยวโค้งงอเลยครับสงสัยผมสงสัยว่าจอประสาทตาเขาเสื่อมครับคุณหมอเพราะว่าเขียนมาแล้วมันเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียง
ครับ
ครับ
พวกจอประสาทตาเสื่อมนี่ที่เราจะพบกันได้มากเนี่ย
ครับ ครับ
มักจะ 40-50 ขึ้นไปแต่อายุน้อยก็พอพบได้ในบางราย
อ๋อแก่ อาจจะมี แล้วมันเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
อาการเริ่มแรกมันก็จะมีอาการตามัวมองเห็นเสาไฟฟ้าเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเห็นสีไม่ชัดเจนความคมชัดของรูปเสียแล้วบางครั้งที่เป็นมากๆตรงกลางมันจะหายไปเลย
ครับ
ไอ้จอประสาทตานั้นมันอยู่ตรงไหนครับหมอ
ครับ
ดวงตาเราคล้ายๆกล้องถ่ายรูปนี้เป็นเลนตาอันนี้เป็นฟิล์ม
อ๋อนี่เป็นฟิล์ม
นะครับ
ครับ
รูปมาจากที่เราถ่ายรูปมันมาตกที่ฟิล์ม
ครับ
ที่มันจะเป็นภาพออกมาได้
ครับ
เวลามันมีการเสื่อมชำรุดก็ทำให้การรับภาพไม่ดีส่งไปที่ประสาทที่สมองไม่ได้
อ๋อครับ
เราก็จอรับภาพเสีย
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบก็มันเหมือนการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเหมือนสมองเสื่อมความจำเสื่อมมันไม่ได้เป็นทุกคนแต่คนกลุ่มหนึ่งจะเป็น
ครับ
อวัยวะที่เรียกว่าจอประสาทตานั้น คือเนื้อเยื่อชั้นในสุดของลูกตา หรือผนังด้านในของลูกตาเรานั่นเองครับ โดยมันจะทำหน้าที่คล้ายกับฟิล์มถ่ายภาพ คือรับภาพมาจากเลนส์ตา แล้วเกิดเป็นภาพ จากนั้นก็จะส่งภาพนั้นไปตามเส้นประสาทตา เพื่อส่งต่อไปแปรผลที่สมองนั่นเอง แต่ถ้าจอประสาทตาเกิดมีการเสื่อมหรือชำรุดขึ้น ก็จะทำให้การรับภาพนั้นทำได้ไม่ดี ซึ่งก็จะส่งผลให้การมองเห็นผิดปกติขึ้นได้ เช่น เห็นภาพไม่ชัด เห็นสีเพี้ยน เห็นเป็นภาพบิดเบี้ยว หรือแม้แต่มองเห็นแค่ด้านข้าง แต่ตรงกลางมืดก็เป็นได้ครับ
อะไรเป็นปัจจัยเร่งหรืออะไรเป็นสาเหตุฮะ
ปัจจัยเสี่ยง
ฮะ
ที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ย
ครับ
มันมีหลายอย่าง
ครับ
ครับ
คน ผิวขาวเป็นมากกว่าคนผิวดำ
ฮะ
นะครับ
คือนี่สถิติป่ะคุณหมอ
สถิติ
มาจากสถิตินะฮะ
ผิวขาว
อย่างนี้
ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชาย
เพราะอะไรเนี่ยอันนี้อยากรู้
อันนี้มันบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
มันก็
เรื่องของยีน
ยีนฮอร์โมนอ้วนมากกว่าผอม
อ่า
อันนี้
อันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องของหลอดเลือดอะไรอย่าง
เหรอฮะ
ใช่ครับ
นี้นะฮะมีส่วนนะฮะ
แน่นอน
อ้วนมากกว่าผอม
อ้วนมากกว่าผอมแล้วที่แน่ๆสูบบุหรี่มีโอกาสเป็นมากกว่าไม่สูบมันไปที่เส้นเลือดทุกแห่ง
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
อีกอันหนึ่ง UV ทำลายประสาทตาชัดเจนตั้งแต่เกิดมาจนตายเรารับตลอด
โอ้ พอพระอาทิตย์ขึ้นเราก็โดน UV แล้วอ่ะ
เราก็รับแล้ว ใช่ครับ
ก็จะป้องกันมันอีท่าไหนอ่ะ
การใส่แว่น
ครับ
คนที่สายตาสั้นสายตายาว
ครับ
โชคดีที่ใส่แว่นมาตั้งแต่เกิดแว่นมันกรองแสง
อ๋อ
UV ไว้
กอง UV ไป
เพราะนั้นคนที่สายตาปกติมีโอกาสเป็นมากกว่าคนนั่น
อ๋อ
แว่นนี่ต้องเขียนว่า UV อย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ครับ ส่วนใหญ่แว่นที่กรอง UV เนี่ยราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก
อ่า
แต่คุณภาพค่อนข้างดี
ฮะ
เท่าที่เอาแว่นถูกๆมาตรวจที่เขาขายกัน
199
พวกนี้มันก็ยังกรองดีนะเข้าเครื่องวัดแล้ว
อ๋อกองใช้ได้
มันก็บอกว่ากรองใช้ได้นะ
อ๋อเหรอฮะ
กองใช้ได้ขอให้เขียนว่ามี UV อ่ะ
ฮะสีไม่มีความสำคัญเท่าไหร่สีทำให้เรามีความสบายตา
อืม อืม
คือไม่จ้า
อ๋อ
นึกว่าไม่ใช่ว่าใส่แว่นดำหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่
แล้วมันจะกรองไม่ใช่แล้วก็มีการเผื่อพวกสุขภาพทั้งหลายสารอาหารหลายตัวที่เด่นๆก็คือสังกะสี
ครับ
ฮะ
ช่วย
ยับยั้งไม่ให้
อ๋อ กินซิงค์กินซิงค์
นิดเดียว นิดเดียวไม่ได้มากมายอะไรนะ
กินซิงค์ ครับครับ
มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นซิงในพวกไอ้
ซิงค์
มาติไวตามินทั้งหลายไวตามินรวมทั้งหลายที่บวกซิงนิดหนึ่งพอแล้ว
อื ม
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นั้น มีมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีผิวขาวจะเป็นมากกว่าคนที่มีผิวดำ เพศหญิงซึ่งมักจะเป็นโรคนี้มากกว่าเพศชาย คนอ้วน การสูบบุหรี่เพราะมีผลในการทำลายเส้นเลือดทั่วร่างกาย แสงอัลตราไวโอเลตซึ่งก็มีผลในการทำลายประสาทตา หรือแม้แต่การขาดสารอาหารบางประเภทโดยเฉพาะสังกะสีก็มีผลได้เช่นกันครับ
อ๋อครับ
เรามีวิธีตรวจไหมครับคุณหมอฮะ
วิธีการตรวจเรามีครับเริ่มต้นตั้งแต่ดูสายตาว่าตาเรามัวไหม
ครับ
ภาพเบี้ยวซ้อนไหม
ครับ
การมองเห็นสีเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเราก็ขยายม่านตา เข้าไปดู จอประสาทตาถ้าเผื่อการผิดปกติเล็กน้อยเนี่ยเราอาจจะดูไม่ออก
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการฉีดสี สารทึบแสงมันจะวิ่งไปตามเส้นเลือดเอง
อ๋อครับ
อะไรที่ผิดเล็กผิดน้อยก็จะเห็นหมด
เห็นหมดเลย
อันนั้นจะเป็นการตรวจละเอียดพิเศษ
อ๋อฮะ
นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะวัดความหนาความบางของจอประสาทตา
อ๋อเหรอครับ
นะครับแล้วก็อีกวิธีง่ายๆในโรงพยาบาลทั่วๆไปที่มีก็เป็นการวัดลานสายตา
อ๋อ ครับ
พวกนี้มันก็บอกได้ว่าไอ้ตรงกลางมันจะหายไป
อ๋อ
การรับแสงลดลงไปมืดลงไปกว่าเดิมหน่อย
คุณหมอฮะอันนี้ผมจะขอลองตรวจหน่อยไหมเพราะหมอบอกกรรมวิธีหลายอย่าง
ได้ครับ ได้ครับเลยนะครับ
จะไปตรวจยังไงครับคุณหมอ
ตรงไหนฮะ
เดี๋ยวเชิญนั่งที่ห้องผมนี่เลยครับ
อันนี้อะไรนะฮะคุณหมอฮะ
ครับผม
หลังจากคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว งานนี้คุณซูโม่กิ๊กของเราก็ขอลองเข้ารับการตรวจเช่นเคยครับ ซึ่งจะเริ่มจากการวัดสายตาทั่วไป เพื่อดูสภาพตาภายนอก และเช็คความสั้นยาวของสายตา รวมถึงความโค้งของกระจกตาว่าปกติหรือไม่ด้วยครับ
ตอนนี้การตรวจสภาพ
ครับ
ตาภายนอกทุกอย่างเป็นปกติดี
โดยทั่วไป ครับ
ปกติ
มีสายตาสั้น
ครับ
แว่นตาที่ใช้อยู่ใช้ได้
ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนขนาดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมจะหยอดยาขยายม่านตา
ครับ
แล้วก็เชิญนั่งคอยสักประมาณ20 นาที
ครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปตรวจด้วยเครื่องมือ ดูจอประสาทตาฉีดสีดูเส้นเลือด
อ๋อดูได้เลยทำได้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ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 
ดูความหนาเดี๋ยวทำได้เลยเดี๋ยวจอดยับเดี๋ยวทำให้หมดแล้วเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยเรามาดูฟังผลกัน
อ๋อ ครับ
ว่าผลที่ตรวจจะได้ผลเป็นไงบ้าง
อืมครับ เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมหยอดตาให้หน่อยนะครับ
และในตอนนี้คุณหมอก็จะทำการหยอดยาขยายม่านตาให้คุณซูโม่กิ๊กเพื่อที่จะได้ทำการตรวจในขั้นตอนต่อไปครับ
เดี๋ยว พยาบาลจะพาไปที่ห้องตรวจตา
ครับ
จะให้นั่งพักในห้องมืดสักครู่หนึ่งพอม่านตาขยายแล้วเราก็จะเริ่มตรวจกัน
อืม ได้ครับ
นะครับ
เมื่อพักจนม่านตาขยายได้ที่แล้วคุณซูโม่กิ๊กของเราก็ต้องไปเข้ารับการตรวจด้วยเครื่องที่เรียกว่า OCT เพื่อวัดความหนาของจอประสาทตาว่าปกติดีหรือไม่ครับ แล้วจากนั้นคุณกิ๊กก็ยังต้องมาทำการถ่ายภาพจอประสาทตาด้วยกล้องที่เรียกกันว่า Fundus Camera ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะต้องมีการฉีดสีหรือสารทึบแสงเข้าที่แขนของคุณกิ๊ก เพื่อให้สารนั้นถูกส่งไปยังเส้นเลือดที่ตา จึงจะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมานั้นมองเห็นเส้นเลือดได้อย่างชัดเจนครับ
ขณะนี้ผมเห็นทุกอย่างเป็นสีม่วงหมดเลยคุณหมอ
ครับผม
เป็นม่วงเลยเป็นม่วง
สีจะเห็นเป็นสีม่วงหน่อย
ครับ
แล้วก็ ระยะที่เวลา สีมันผ่านกระเพาะเราเนี่ย
ครับ
อาจจะรู้สึกคลื่นไส้นิดๆปัสสาวะจะออกมาเหลือง
คือใช่ อืม
ผิวเนื้อเหลือง เข้าแสงฟลูออเรสเซนต์จะสว่างทั้งตัวคนวิ่งหนีเลยครับวันนี้คืนนี้เข้าผับคนวิ่งหนีเลยครับ
สว่าง
เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวเราไปส่องข้างในกล้องอีกทีผมขอดูด้วยตาชัดๆขอสักทีหนึ่งนะครับ
ได้ครับคุณหมอครับ ได้ครับ
หลังจากตรวจครบทุกขั้นตอนแล้วคุณหมอก็จะขอดูจอประสาทตาของคุณกิ๊กด้วยตัวเองอีกครั้งเพื่อความแน่นอนนั่นเองครับ
กล้องถึงแม้จะชัดเจนยังไงก็ตามมันก็เหมือนไม่เหมือนสู้
ฮะ อืมสู้อืม
ตาเราตัวเองเพราะสีสันหรืออะไรเนี่ย
ครับครับ
มันบางทีมันให้กล้องดีที่สุดไงบางทีก็ยังสู้ตาเราไม่ได้
สู้ตาเราไม่ได้
งั้นขออนุญาตถอดแว่นเก็บไว้ก่อน
ครับ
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 อันนี้คือเครื่องมืออะไรครับคุณหมอที่คุณหมอใส่อยู่เนี่ยฮะ
เครื่องมือ ส่องดูจอประสาทตาครับ
ครับ อันนี้ฮะต้องเหน็บนะฮะเหน็บแล้วก็อ๋อ
เอาละครับ
เรียบร้อยแล้วครับคุณหมอเป็นไงบ้างครับ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปคุยถึงเรื่องผลกันที่โต๊ะ
อื ม
อ้าว
จะได้แจ้งให้ทราบว่าอะไรเป็นอะไร
ว่าเป็นอะไรเป็นคุณหมอเจออะไรบ้าง
ใช่ครับ
เอาละครับคุณหมอเรียบร้อยเป็นไงแสบตาอยู่ไหม
ไม่แสบแล้ว
ไม่แสบแล้วใช่ไหมเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
นะครับ ขอแสดงความยินดี
ว่า
ว่าผลการตรวจมา
ปกติเลยฮะ
ตาปกติสุขภาพแข็งแรงดี
อื มครับ
มีอันเดียวที่อาจจะรู้สึกว่าตาอาจจะมีปัญหา
อืม
เราจะเห็นว่าลูกตามีสีขาว
ครับ
ไอ้สว่างสว่างนี่นะฮะ
สว่างเนี่ยในคนปกติหรือตาข้างซ้ายมันจะเป็นรูปสีนี้
อื
อันนี้ปกติ 100%
ม
อันนี้ปกติเลยเรียบร้อย
ครับครับ นี่ข้างไหนครับคุณหมอครับ
อันนี้ข้างซ้าย
ข้าง
ปกติ
อืม
ซ้าย
100% ข้างขวามันมีสีขาวเพิ่มขึ้นมา
ครับ อันนี้โอ้เยอะเลยนะคุณหมอ
นะครับเป็นเหมือนตำหนิในตาว่าเป็นไฝเป็นปานไม่มี
อืมครับครับครับ
ครับ
ผลในการมองเห็นหรือเป็นโรคอะไรทั้งสิ้น
แสดงว่าปกติหมด
ปกติหมดทุกอย่าง
โอเคครับแม่
นะครับ แล้วก็ ผลการตรวจ OCT หรือความหนาของจอประสาทตาหรือความผิด ปกติของจอประสาทตาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมด
ครับครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ลานสายตาก็ปกติ
ครับ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าจะคงรักษาอยู่ตอนนี้ต่อไปได้ก็ใส่แว่นกันรังสี UV
การรังสี UV
ครับ
ทานสารอาหารคนที่ทำอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
ใส่แว่นตาทานสารอาหารบ้าง
ครับ
ครับ
คนทำกับไม่ทำเนี่ย สายตาเสื่อมช้ากว่ากัน 40% ครับอันนี้เป็นความจริง
โอ้โห มีผลเยอะเลยนะคุณหมอนะฮะ
มีผลเยอะเลยครับอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าจะกระทำ
อื ม ครับ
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 อันนี้อยากจะย้ำหน่อยว่ามันช่วยกันได้
อืม
40%
มาเพราะนั้นแค่ใส่แว่นเองแล้วก็ทานอาหาร
อ๋อ
นิดหน่อย
พวกเบต้าแคโรทีนทานอะไรที่มันมี zinc หน่อยวิตามินเสริมเล็กน้อยนะ
ครับผมแค่นั้นพอ
เออถ้าคนที่จอประสาทตาเสื่อมนี่ภาพถ่ายพวกนี้ออก
มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมมีภาพให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
มา ลักษณะไหน ครับครับครับ
อันนี้จอประสาทตาเสื่อม
ครับ
ตรงกลางแหว่งหายไปเลย
อันนั้นคืออะไรข้างใน
อันนี้ไงรูปปกติเป็นอย่างนี้ไงติ๊ก
นี่เลย อันนี้ปกติ
อ๋อ
จะเนียน
แต่เนียนเรียบไม่มีรอยอะไรเลยครับ
ถ้ามีร่องรอยอารยธรรมอย่างนี้แล้วก็
โอ้โห
มีสันนิษฐานได้เลยว่านี่คือสัญญาณบอกแล้ว
เกี่ยวกับจอประสาท
อ๋อ
อ๋
พวกที่เป็นมาก
ครับครับครับ
อ
รุนแรง
ครับ
มีอีกอย่างหนึ่ง
รุนแรงเลย
เลือดออกมาเลย
นี่
โอ
ฮะเลือดออกเลยนี่ไง
้
มันจะหายตรงกลางมองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นมาก
คุณหมอฮะเมื่อกี้ผมทำไอ้อะไรนะฮะที่ฉีดสีฮะ
การฉีด สีของคุณ
อีก
ปกติทุกอย่าง
ครับ
อือฮึ
อันนี้ของคนที่ผิดปกติ
ครับ
เส้นเลือดมัน
มัน
อืม
รั่
ยังไงฮะ
ว
ไอ
รั่วไง
สีแทนที่จะวิ่งอยู่ในเส้นมัน
อ๋
วิ่งออกมานอกเลย
ทะลุ ออกมานอกเส้นแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลือดมันก็ออกมา
อ
ออกมาเป็นอย่างนี้ไงเป็นอย่างนี้ไง
เป็นเลือดออกที่มาเป็นแบบนี้นะครับ
คุณหมอทำนี่นึงมันถ้าสมมติจอประสาทตาเราเสื่อมไปแล้วเนี่ยเรารักษาให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมได้ไหมฮะ
เสื่อมแบบ
มันไปเป็นนี้ละ
อันเนี้ย
อันนี้ฮะ
มักจะไม่กลับมาแล้ว
อ๋อนี่ไม่แล้ว
อ๋อพังแล้วพังเลย
แต่จะสามารถ ชะลอการเสื่อม ให้ช้าลงให้หยุดอยู่กับที่
ของมัน อ๋อครับครับครับ
สำหรับกลุ่มนี้
ฮะ
กลุ่มนี้
เป็นการโชคดีในช่วงระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
มีการผ่าตัด มียาสามารถจะดูดเลือดออกได้
อืม
อ๋อเหรอครับ
ที่มองไม่เห็นนี่อาจจะกลับมามองเห็นได้
โอ้
ในกลุ่มพวกเป็นเยอะแยะ
คือ เมาไม่เห็นเห็นคงจะเป็นดอกบัวชั่วขณะ
แต่ไม่ใช่ทุกรายนะ
ครับ
ไม่เลยครับ
ไม่ทุกราย
แล้วก็มีอีกอันที่ผมลืมพูดไปนิด
อ๋อครับ
คืออะไรฮะ
กรรมพันธุ์
อ
พ่อแม่ที่เป็นเนี่ยลูกมีโอกาสเป็น
ื ม อืม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณหมอ
ประมาณ 30-50%
โอ้โหเป็นแน่นอน
แต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่เป็นแล้วลูกดูแลรักษาตัวอย่างดีนี่
มันอาจจะเป็นโอกาสมันจะน้อยลง
ใช่ไหมฮะโอกาสเป็นน้อยลงอีกใช่ไหมฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพ่อแม่เป็นเนี่ยเราน่าจะเริ่มตรวจตาซะตั้งแต่อายุ
ครับ
อ่า
40-50 มีอะไรเราจะได้ป้องกันรักษาซะ
ไอจอประสาทตาเสื่อมนี่
ใช่ครับอันนี้ผมเกือบจะลืมไปเรื่องกรรมพันธุ์
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับหมอเอกชัยภาคสุวรรณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับไป
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ